สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miss.I2 Channel นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆในช่องของเรานะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ วันนี้นะคะ Miss.I2 Channel ของเรานะคะ จะพาทุกคนนะคะไปพบกับอาการหึงของตัวเองกันค่ะ เคยสังเกตตัวเองบ้างไหมคะว่าเวลาที่คุณโมโหหึงเนี่ยคุณมีลักษณะท่าทางเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะตามติดไปดูคนที่เกิดในแต่ละวันกันค่ะ ว่าเวลาที่เขามีอารมณ์หึงหวงเนี่ยอาการเขาเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ อาการหึงของคุณเนี่ยโกหกใครไม่ได้เลยนะคะ สีหน้าเนี่ยมาก่อนเลยค่ะ หน้าตึงออกก่อนเลยนะคะ แถมยังเป็นคนที่คิดมากอีกด้วยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยจะแสดงออกให้เห็นเลยนะคะว่าไม่ชอบค่ะ แต่ถ้าเกิดไปถามเขานะคะ เขาก็จะบอกว่าเปล่าค่ะ แต่นั่นล่ะค่ะ เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าหึงแน่นอนค่ะ หึงหรืออารมณ์เสียแล้วชอบเงียบเนี่ยนิสัยของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้ค่ะ ว่าถ้าหากพูดออกมาแล้วเนี่ยรุนแรงเหลือเกินนะคะ ก็เลยเก็บนิ่งแล้วก็ดึงหน้าอย่างเดียวค่ะ ขออยู่เงียบๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างหึงแฟนมากทีเดียวนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ใครก็ตามค่ะห้ามยุ่งกับแฟนฉันนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันนี้จ้า สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ อาการหึงหวงของคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยบอกเลยนะคะ ว่าถ้าหากว่าใครมีแฟนเกิดวันจันทร์เนี่ยงานเข้าแล้วค่ะ เพราะว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยประชดประชันเก่งที่หนึ่งเลยค่ะ มักจะหึงไปเรื่อยเลยนะคะ หึงแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยด้วยนะคะ แซวๆนี่ก็ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคนวันจันทร์เนี่ยคิดมากค่ะ น้อยใจนะคะ ชอบเก็บเอาคำพูดเล็กๆน้อยๆไปคิดค่ะเวลาที่หึงเนี่ยทำหน้านิ่งนะคะ บรรยากาศรอบข้างเนี่ยอึมครึมขึ้นมาทันทีค่ะ จากที่แบบว่าเป็นคนร่าเริงร่าเริงอยู่เนี่ยนะคะ พอหึงปุ๊บเนี่ยนิ่งปั๊บเลยค่ะ เป็นระยะเริ่มต้นนะคะ บอกให้รู้ว่าคนวันจันทร์เริ่มหึงแล้วค่ะ แต่ว่าพอเวลาไปง้อเท่านั้นละค่ะ คนวันจันทร์เนี่ยด่ายับเลยค่ะ เรียกว่ามีความปากจัดด้วยนะคะ นั่นนี่ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ พอระบายอารมณ์เสร็จนะคะ ก็เหมือนว่าเรื่องจะไม่จบค่ะ มีงอนต่ออีกต่างหาก และที่สำคัญนะคะ ต่อให้แม้ว่าจะหายงอนไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดมีเรื่องหรือมีปัญหาแนวๆเดิมขึ้นมาอีกเนี่ย ก็จะสามารถขุดคุยเรื่องเก่าๆค่ะ มาพูดแทงใจดำให้คนรักได้เจ็บปวดเล่นๆ แสบๆคันๆอีกด้วยนะคะ บางคนเนี่ยถึงกับหึงกันข้ามวันทะเลาะกันข้ามวันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคนวันจันทร์เนี่ยขี้หึงขี้หวงแฟนเป็นที่สุดค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะ อารมณ์หึงหวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ สุดติ่งค่ะ แต่ว่าจะเป็นแบบมีศักดิ์ศรีค้ำคอนิดนึงนะคะ จะให้ฉันทำอะไรที่มันดูแบบบ้าบอให้ใครเห็นไม่ได้เด็ดขาดค่ะ แต่เขาจะเก็บเงียบไว้นะคะ แล้วก็ทนอยู่แบบนั้นนานอยู่เหมือนกันนะคะ พอถึงจุดเดือดที่มันไม่ไหวจริงๆนะคะ คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยเขาปะทะเลยค่ะ เข้าไปถามแบบตรงๆนะคะ นี่ใครอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ แต่ถ้าตอบได้ชัดเจนนะคะ ก็คือโอเครู้เรื่องค่ะ เพราะว่าคนวันอังคารเนี่ยเขามีเหตุผลอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคนวันนี้นะคะไม่ได้เอ่ยปากนะคะ ก็แสดงว่ารักแบบสุดๆค่ะ ก็เลยเก็บอารมณ์หึงหวงของตัวเองเอาไว้ภายใต้ใบหน้าที่เย็นชาค่ะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่ามุมหึงแบบต่อหน้าของคนวันอังคารเนี่ยมีน้อยค่ะ ส่วนใหญ่จะหึงแบบลับหลังนะ หึงเงียบๆอยู่คนเดียวนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปพูดไปถามทีหลังเวลาที่อยู่กัน2คนค่ะ และเวลาถามขึ้นมาเนี่ยอึมครึมขึ้นมาทันทีนะคะ ถามด้วยสีหน้านิ่งๆใจเย็นๆค่ะ ถือว่าคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีนะคะ เวลาที่หึงนะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ แต่ว่าก็มีความแอบขี้หึงขี้หวงอยู่ค่ะ ก็อย่างว่าแหละค่ะ แฟนข้าขยะแตะสำหรับคนวันอังคารค่ะสำหรับอาการหึงของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันกันบ้างค่ะ คนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ย คนนี้เนี่ยไม่ค่อยร้ายแรงเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่คือเวลาที่มีอะไรเนี่ยก็มักจะแกล้งหึงค่ะ คือบางทีก็บ่นเชิงประชดประชันไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้วคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นคนที่เลี่ยงการปะทะนะ ไม่ชอบปะทะกับคนรักนะคะ แต่ว่าจะพูดแบบเหมือนเหน็บแนมคนรักซะมากกว่าค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เขารู้สึกหึงขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาจะเงียบค่ะ ทำเหมือนว่ารับได้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกำลังคิดมากอยู่ในหัวค่ะ แต่ว่าคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยเขาฟอร์มจัดค่ะ ฟอร์มเยอะนะคะ พอถามที่มาที่ไปเท่านั้นแหละ โอ้โห ด่ากระจายค่ะ แต่ถ้ามีเหตุผลให้เขานะคะ เขาก็ยอมที่จะรับฟังเหตุผลนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะคะ หึงไปแบบลมๆแล้งๆนะคะ ไม่ใช่นะคะ ค่อนข้างมีเหตุผลอยู่พอสมควรทีเดียวค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะ ต้องบอกเลยว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยหึงแบบหน้ามึนสุดๆค่ะ เวลาที่หึงเนี่ยทำใสนะคะ ทำแบ๊วๆ ทำนิ่งๆ เหมือนว่าเอ้ยเราไม่หึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเดายากนะในเรื่องของอารมณ์เนี่ย และเขาก็ไม่ค่อยชอบให้ใครมาจับทางเขาค่ะ เวลาที่เขาหึงเนี่ย ถ้าหากว่ารู้ตัวว่าโดนแกล้งทำให้หึงนะคะ เขาจะพานได้ทุกเรื่องเลยนะ และที่สำคัญนะคะ เวลาที่เขาโมโหหึงเนี่ยคืออารมณ์ล้วนๆค่ะ ไม่มีสตินะคะ หึงเพราะกลัวโดนแย่งของที่รักไปค่ะ เรียกว่าจะทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะกำจัดคู่แข่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่เลวร้ายและแยบยลแค่ไหนนะคะ คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยพร้อมที่จะงัดออกมาค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ใครมาแย่งของรักไปค่ะ เรียกได้ว่าถ้าใครมาแย่งของรักของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยชีวิตไม่สงบสุขแน่นอนค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ อาการหึงของคนที่เกิดในวันนี้นะคะ ปกติเนี่ยคนวันนี้เขาเป็นคนนิ่งๆค่ะ ภายนอกเขาดูสุภาพเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะพบเห็นได้น้อยมากเลยนะคะ ที่จะเห็นคนวันนี้เนี่ยแสดงออกในเรื่องของความรักแบบโจ่งแจ้งนะคะ จริงๆคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยเป็นคนที่ปากร้ายนะคะ แต่มีความรักจริงค่ะ ถ้าหึงก็ด่านะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆก็ด่านะ เขาถามแบบมีหลักการและมีเหตุผลค่ะ เรียกว่าเป็นคนที่หึงแบบมีเหตุผลสุดๆอะค่ะ เขาจะยกทุกคำถามขึ้นมาถามนะคะ และถ้าตอบพลาดขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็คุณนั้นจบชีวิตทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขาจะต้อนอยู่นั่นนะคะ อันที่จริงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นนะคะ เขาจะไม่หึงค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยแสดงออกทางด้านอารมณ์อะไรนะคะแต่ถ้าเกิดไปเจอภาพที่แทงใจหรือว่าไปเจอเรื่องราวที่มากระทบกระเทือนจิตใจแล้วทำให้หึงเนี่ย โอ้โห เขาจะเผยอีกมุมหนึ่งออกมาทันทีค่ะ เรียกว่าแบบโอ้โห บ่นยาวๆ บ่นสุดๆนะคะ กลายเป็นว่าเราเนี่ยเป็นคนผิดของคดีนี้ทุกเรื่องทุกราวเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยบอกเลยนะคะ ต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่งของความขี้หึงค่ะ คือแบบนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะคะ หึงหวงประชดนะคะ ยิ่งคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยยังมีหึงนะ เรียกว่าอารมณ์เนี่ยค่อนข้างหวั่นไหวนะคะ ยิ่งตอนคบกันใหม่ๆนะคะ บอกเลยค่ะ แค่คุยกับคนโน้นคนนี้หรือบางทีมีเสียงโทรศัพท์แทรกเข้ามาเนี่ยก็ถามแล้วค่ะ ใครนะ คนที่เกิดในวันนี้นี่ขี้หึงแบบว่าสุดๆจริงๆนะคะ และยิ่งถ้าคุณทำท่าทางแบบมีพิรุธแล้วก็โอ้โห งานงอกค่ะ ระเบิดลงเลยทีเดียวนะคะ คือคนวันนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่คิดมากค่ะ แล้วก็ชอบคิดไปเองค่ะ หึงเองคิดเองนะคะ กลัวที่จะเสียคนรักไปค่ะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เกิดในวันนี้นะคะ ก็มักจะเสียคนรักไปจริงๆนะ เพราะอาการหึงหวงของเขาเนี่ยแหละค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ อาการหึงของคนที่เกิดในวันนี้นะคะ เป็นแบบหึงมากหึงรุนแรงค่ะ เวลาที่หึงแต่ละครั้งเนี่ยทะเลาะกันเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนจะขาดสะบั้นได้เลยนะคะ เป็นคนที่ชอบสร้างความกดดันให้กับคนรักมากทีเดียวนะคะ เวลาที่เขาหึงเนี่ยภายนอกนะคะ ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยใส่ใจไม่น้อยค่ะ ไม่ชอบให้ใครนะคะ มายุ่งกับคนรักของตนค่ะ มีปัญหามากก็เรียกมาเคลียร์เลยนะคะ เรียกว่าแบบโอ้โห คุยกันแบบตัวต่อตัวนะคะ ไปเรียกเขามาเคลียร์ ทั้งๆที่ความจริงเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อะไรกับคนของเราก็ได้นะ แต่คนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างทั่วถึงค่ะ ถ้าสงสัยหรือระแวงอะไรนะคะ เรียกคุยอย่างเดียวนะคะ เป็นคนที่ตรงๆด้วยนะ ถามตรงๆค่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็กลับมาเจ็บช้ำระกำใจเองนะคะ ก็คือเอาง่ายๆค่ะ ถ้าไม่ชอบใครนะคะ แล้วคนรักเข้าไปยุ่งเนี่ยโอ้โห ปัญหาเกิดเลยนะคะ ปากยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ด้วยนะคะ เวลาที่โกรธเนี่ยสำหรับคนวันเสาร์เนี่ยโมโห อารมณ์รุนแรงค่ะ ควรหลีกเลี่ยงการทำให้หึงอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดค่ะ เวลาที่เขาหึงนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการทายลักษณะนิสัย อารมณ์หึงตามวันเกิดค่ะ ตรงหรือไม่ตรงยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะคะ และถ้ามีใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะคะ ถ้าไอไปอ่านเจอแล้วสามารถหาข้อมูลทำให้ได้เนี่ยก็จะรีบทำให้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ